สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี หลาวอิง พี่น้องครับ เห็นโพสต์หยังบ่มื้อนี้ครับพี่น้อง ผมเห็นแล้วผมโอ้ยผมปลื้มใจแทนครับพี่น้องปลื้มใจแทนอีหล่าเนาะ ที่มีพอ ที่ แบบเป็นที่รักของ อีหล่า ที่ได้โพสต์ขึ้นมาแบบนี้เนี่ย ฟังแล้วผมอ่านแล้วผมซึ้ง ถึงกับน้ำตาแบบซึมเลยครับพี่น้อง ถึงกับน้ำตาแบบแทบสิร่วงครับพี่น้องเพราะยังดีใจกับอีหล่าครับพี่น้อง ดีใจกับอีหล่าหลายที่ว่า พ่อคือบอสโจเนี่ยได้เฮ็ดหยังแบบเปิดเผยเลยครับพี่น้อง ผลพ่วงมาจากหยังพี่น้อง ผลพ่วงมาจากที่ว่าแม่หน่อยหรืออีหล่าอุ๋งอิ๋งที่หลวงพ่อเสือ ถามนั่นแหละครับพี่น้อง หลวงพ่อเสือถามนั่นแหละครับพี่น้อง ก็คือบอสโจก็เลยว่าอะไรก็ ก็เลยแบบ นี่แหละคือเป็นการที่แบบว่า เต็มที่เลยครับพี่น้องเพราะว่าหยัง แม่หน่อยบอกว่า อยู่จนไหลออกพุ่นละ คำคำนี้ครับพี่น้องบอสโจก็เลยแบบว่า เต็มที่กับอีหล่า เพราะว่าอีหล่าบ่ไปใส่ครับพี่น้อง อีหล่าสิอยู่กับพ่อโจอยู่แล้ว เมื่อฉะนั้น พ่อโจก็เลยได้โพสต์ขึ้นมา คำคำนี้ครับพี่น้อง เพชรของบ้านแพง ลูกสาวผมเนี่ย อุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งเนี่ยพี่น้องฟังบ่ครับเป็นจังไดครับพี่น้องอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งเนี่ยขนาดพ่อโจนะครับพี่น้องโพสต์ขึ้นมาแบบนี้ ในแวดวงหมอลำ พิสูจน์จากหยังหัวครับพี่น้อง พิสูจน์จาก จากที่มีงานซุมือซุมือแล้วก็ คือคือ บอกว่าต่อบอนั่นเนาะพี่น้องก็คือทำนองว่าแทบทุกวันสังกะสีแตกนะประมาณนั้นนะพี่น้อง นี่แหละ คือเมื่อคืนเมื่อคืนขึ้นนี่เนี่ย คืนนี่ที่ผ่านมาเนี่ยครับพี่น้อง คิดกระเบิงแล้วเมื่อคืนนี่อีหล่าเล่นเนี่ยอยู่บุรีรัมย์นี่ครับพี่น้อง โอ้ยผมเลย เบิ่งคนมันหลายคักพี่น้องถึงกับว่าไอ้ไอ้ต้องย้ายสังกะสีอีกเหรอครับพี่น้องเพราะอย่าง แต่แค่นั้นมันบ่พอครับพี่น้องคนหลายแห้งแล้วก็เวลาอีหล่ามาห้องอ่ะ อีหูยังว่าครับพี่น้อง อีหล่า พัฒนาขึ้นหลายครับพี่น้องพัฒนาขึ้นหลายแห้งครับพี่น้อง หูเป็นยังไงครับ เต้นพร้อมกับแดนเซอร์ เต้นพร้อมกับอันนั้นแบบแดนเซอร์ตะนำเนี่ยคือคืออีหล่าก็คงสิพัฒนาเจ้าของขึ้นมานะครับพี่น้องนะเห็นแล้วไม่ภูมิใจครับเห็นแล้วภูมิใจที่อีหล่าได้พัฒนาเจ้าของขึ้นที่อีหล่าเห็นแบบอีหล่าเป็นจังซี่เนาะนี่ล่ะแล้วก็บอสโจก็เต็มที่กับอีหล่าอยู่แล้วนี่แหละก็คือความหักของพ่อครับพี่น้องความหักของพ่อที่มีต่ออีหล่าเพราะว่าอีหล่าให้ใจ บอสโจก็ต้องให้ใจลูกสาวนำนี่แหละครับพี่น้องความฮักความแพงที่จะอยู่กันไปดนนี่แหละคือหลวงพ่อสัวหลวงพ่อเสือวานั่นแหละครับพี่น้อง <laughs> คืออยู่นำกันดนๆแล้วทุกอย่างมันสิรุ่งเรืองไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาเอิ้นลูกพ่อเอก็คือเอิ้นบอกทำนองว่าเอ่อพ่อลูกคู่บุญนั่นล่ะพี่น้องพ่อลูกคู่บุญฐานยังอยู่นำกันไปเรื่อยๆงานก็สิเจริญไปเรื่อยๆเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆวงก็สิใหญ่ไปเรื่อยๆนี่แหละครับพี่น้องแถมมีวงสองอีกก็สิดังไปเรื่อยๆจากสิว่าบ่คนจ้างวงหนึ่งบ่ได้ก็ไปจ้างวงสองเพราะหยังมันก็คล้ายๆกันครับมันมีอย่างเดียวคือขาดคือขาดอีหล่าแค่นั้นแหละครับพี่น้องมันก็ทุกอย่างมันขายกันหมดแต่มันขาดอย่างเดียวคืออีหล่านั่นแหละครับพี่น้องก็จังไหนราคามันก็ต่างกันอยู่แล้วครับพี่น้องบ่ต้องซีเรียสครับพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้จ้างบ่ได้แล้วอีหล่าน่ะก็งานหลายแล้วจังซี่มันก็เอาคือปีหน้าเนี่ยเต็มแล้วจังซี่มันบ่มีให้จ้างแล้วครับพี่น้องจำเป็นก็ต้องจ้างวงสองครับพี่น้องนี่ล่ะนี่แหละครับพี่น้องเห็นแต่ละมือเห็นแต่มื้อนี้เนี่ยคือเห็นมื้อนี้นี่ที่ไปมื้อเอ้ยมื้อเมื่อวานน่ะเมื่อวานนี่บ่แม่นมื้อนี้มื้อวานที่ว่าไปงานไอ้กฐินน่ะเนาะเอ้หลวงพ่อเสือนั่นล่ะวัดป่าแสงธรรมนี่พ่อพี่น้องนั่นล่ะโอ้ยปลื้มใจกับอีหล่าที่แบบได้มานั่งข้างหน้าแบบคือแบบนี่ล่ะครับคือเอิ้นแบบสุดยอดแล้วครับพี่น้องที่เห็นเห็นนี่เห็นเห็นเลยสุดยอดแล้วสุดยอดของวงการหมอลำคือบอสโจวานะครับพี่น้องเป็นยืนหนึ่งของวงการหมอลำอยู่แล้วครับพี่น้องนี่ล่ะบ่มีครับพี่น้องไผอยากเอาไปแสดงไผอยากเอาไปเปิดงานนั่นงานนี้มีแต่ละคนน่ะอยากคันมีว่างปัญหาคืออีหล่าบ่ว่างครับพี่น้องอีหล่าบ่ว่างก็เลยบ่ไปไสได้บ่ได้คันมีงานไกลๆกันคือมื้อวานนี่เอามื้อวานน่ะคือมีงานกฐินแล้วก็ไปบุรีรัมย์สิบ่ห่างไกลกันเนี่ยไปได้ครับพี่น้องสองงานไปได้บ่มีปัญหาครับพี่น้องเหตุใดที่ยังบ่ไกลกันเท่าใดเนี่ยไปสบายครับพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องเฮาก็ติดตามอีหลามาเฮาก็ภูมิใจเนาะที่ได้เห็นบอสโจโพสต์ลงจังซี่ภูมิใจหลายครับพี่น้องที่แบบบอสโจก็ให้ใจคือบอกง่ายๆอีหลาก็ให้ใจบอสโจก็ให้ใจใจต่อใจนะครับพี่น้องใจต่อใจแลกกันเลยครับพี่น้องนี่ล่ะความฮักความแพงความเอ็นดูของเอ่อพ่อบุญธรรมของอีหลาคือบอสโจจังซี่เนาะอีหลาก็เป็นลูกสาวบุญธรรมที่แบบน่าฮักพาบอสโจดังว่าซั่นเนาะพี่น้องเพราะว่าหยังก็คือนั่นแหละครับพี่น้องที่เห็นเห็นนั่นแหละครับพี่น้องว่าเป็นจังไดก็นั่นแหละครับพี่น้องก็ฟังก็เบิ่งไปเนาะครับพี่น้องว่าจังไดก็ตามเนี่ยครับพี่น้องดังแต่ใดก็ซอยมาติดตามผมแน่เด้อครับพี่น้องแท็กซี่หลงทาง ชาแนล หรือแท็กซี่หลงทาง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพื่อสิได้ไปตามอีหลา เหลือเวลาอีกหลายครับพี่น้อง เหลือเวลาอีกหลาย แต่แฮ่งได้เร็วได้รายได้เร็วปานใดแฮ่งดี แฮ่งได้คนติดตามหลายแฮ่งดีครับพี่น้องจั่งใดก็ซอยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับพี่น้องให้ผมได้ตามอีหล่าไปซุหม่องคือที่มีคนเขาไปทายนั่นล่ะครับพี่น้องอยากไปอยู่ก็ได้ไปเบิ่งอีหล่านำนั่นล่ะไปก็คือจุดแรกก็เพราะความฮักความแพงจุดสองก็คือ YouTube เป็นเรื่องที่กำไรชีวิตของเฮาที่เฮาต้องไป เฮาได้เฮ็ดแล้วได้อันนั้นแล้วเราก็ต้องไปนั่นล่ะถึงเขาให้บ่ให้อันนั้นเฮาบ่ทันรู้ครับพี่น้องเฮาก็ไปในนามแบบว่าเออเฮาก็เป็นพ่อฮักอีหล่าอยู่แล้วไปนำอีหล่าอยู่แล้วแต่แต่ละหม้องเนี่ยก็เคยไปให้กำลังใจอีหล่าอยู่แล้วครับพี่น้องเฮาไปเฮาก็บ่ได้เข้าฟรีเฮาก็ต้องไปซื้อตั๋วซื้อหยังก็บ่ได้คิดว่าสิไปเข้าฟรีจังซี่เนาะครับพี่น้องเนาะจังใดก็ซอยสนับสนุนแหน่เด้อครับพี่น้องช่องที่สองนะครับพี่น้องแท็กซี่หลงทาง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องจะได้ มือได้มีรายได้ล่ะสิตามแท้ครับพี่นี่พี่น้องมีรายได้มีเงินสำรองตามแท้จังใดก็ซอยติดตามให้แน่เด้อครับพี่น้องเด้อซอยสนับสนุนให้แน่ก็สิมาเว้าเรื่องเล่ากับเกี่ยวกับอีหลาเรื่องดีๆนะครับพี่น้องเนาะเรื่องดีๆเรื่องที่เกิดขึ้นกับอีหลานี่แหละสิบ่ไปไสดอกครับพี่น้องอยู่กับอีหลา จังใดก็ได้เฮ็ดขึ้นมาเกี่ยวกับอีหลาแล้วครับนะก็จังใดก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆติดตามไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งมื้อนี้ก็สวัสดีครับ